สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy มีเมนูขนมขบเคี้ยวทานเล่นกันเพลินๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเมนูมันญี่ปุ่นฉาบเนยครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยทานเวลาดูซีรีส์ดูหนังดูละครนะครับ ทานเล่นกันเพลินๆเลยนะครับ รสชาติก็จะหวานมันเค็มนะครับ แล้วก็หอมเนยด้วยนะครับ วิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายนะครับ แค่ทอดแล้วก็ไปคลุกเนย แล้วก็เอามาทอดอีกรอบหนึ่ง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำครั้งหนึ่งนี่สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์แบบนี้เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกจะเป็นมันเหลืองญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราใช้ประมาณหนึ่งกิโลกรัม ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ มันเหลืองญี่ปุ่นนี้เราหาซื้อได้ที่แมคโครนะครับ กิโลละสี่สิบเก้าบาทนะครับ ต่อไปเป็นน้ำเปล่า สี่ร้อยมิลลิลิตร เนยสดชนิดจืด หกสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำมันสำหรับทอดประมาณ หนึ่ง ลิตรครับ สุดท้ายเป็นมีดสไลด์นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำเชื่อมสำหรับฉาบเนยนะครับ เราตั้งน้ำไฟกลางๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ แล้วก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายนะครับ พอละลายแล้วเราก็ปิดไฟพักทิ้งไว้ได้เลยครับ เท่านี้เราก็ได้น้ำเชื่อมสำหรับฉาบเนยแล้วนะครับ น้ำเชื่อมนี้สามารถใช้กับกล้วยฉาบ หรือว่าใช้กับมันฉาบเผือกฉาบได้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำมันญี่ปุ่นมาสไลด์เป็นแผ่นนะครับ เพื่อนๆจะใช้แท่นสไลด์แบบนี้ หรือว่าจะใช้มีดสองคมก็ได้นะครับ แต่แนะนำเลือกอันที่มันเป็นสไลด์ออกมาแล้วได้แผ่นบางๆนะครับ มันจะทำให้กรอบนานแล้วก็ไม่แข็งด้วยนะครับ ถ้าเราสไลด์ออกมาแล้วได้แผ่นหนานะครับ มันก็ยังจะกรอบอยู่แต่มันจะแข็งขึ้นนะครับ เวลาทานมันก็จะรู้สึกว่ามันแข็งนิดนึงนะครับ จากนั้นเราไปตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ใช้น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับ แล้วก็นำมันเนี่ยลงไปทอดได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าบางชิ้นที่มันเป็นสีดำๆนะครับ เนื่องจากเวลาเราสไลด์เนี่ยเราสไลด์พักทิ้งไว้นานนะครับ มันโดนลมมันจะทำให้ดำนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจเวลาเราเอามาทอดแล้ว สีดำนี้มันก็จะหายไปนะครับแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยสไลด์ในอ่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาทอดนะครับ ไม่แนะนำว่าสไลด์บนบนน้ำมันเลยนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยชิ้นค่อนข้างใหญ่ เวลามันลงไปโดนน้ำมันเนี่ยมันจะกระเด็นโดนมือได้นะครับ จากนั้นเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ ทอดไปจนมันเนี่ยเหลืองกรอบเลยนะครับ ระหว่างทอดเนี่ยเราพยายามคนไปเรื่อยๆนะครับ มันให้มันโดนน้ำมันทั่วๆกัน มันจะได้กรอบพร้อมๆกันนะครับ พอตัวมันเนี่ยเหลืองกรอบแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปคลุกน้ำเชื่อมฉาบเนยเลยนะครับ เราไม่ต้องแช่นะครับ เราแค่คลุกๆให้มันโดนน้ำเชื่อมทั่วกันทุกชิ้นนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เอากลับลงไปทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เราใช้ไฟกลางนะครับ เราเบาลงเป็นไฟกลางก่อนนะครับ แล้วเราก็เอามันลงไปทอด จนมันเนี่ยหมดเสียงซ่าเลยนะครับ พอเสียงซ่าหมดแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็เอาไปวางบนกระดาษซับมันได้เลยครับ พอเราเอาขึ้นจากกระทะใหม่ๆนะครับ มันจะยังไม่กรอบทันทีเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำตาลเคลือบอยู่ พอเวลามันเย็นแล้วเนี่ยมันจะกรอบขึ้นเองนะครับ จากนั้นเราก็เขย่านะครับ หรือว่าใช้มือเกลี่ยไปเกลี่ยมานะครับ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันติดกระดาษซับมันไปให้แห้งเลยนะครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับ พอเย็นแล้วเราก็สามารถใส่ทัปเปอร์แวร์นะครับ หรือว่าใส่ถุงมัดปากนะครับ เก็บไว้ทานได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับ แค่ทอดแล้วก็มาคลุกแล้วก็มาทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถนำวิธีการนี้ไปใช้กับกล้วยฉาบ มันฉาบ เผือกฉาบได้หมดเลยนะครับ เมนูนี้เราสามารถใช้มันเทศของไทยทำได้เหมือนกันนะครับ แต่สีสันและรสชาติอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ เวลาเราไม่ปอกเปลือกนะครับ เราทอดออกมาแล้วเนี่ยสีสันมันตัดกันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ เมนูนี้เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ